นักธุรกิจหญิงคนหนึ่ง ไปเยี่ยมเพื่อน ถึงบ้าน เธอก็รู้จักกับเพื่อนคนนี้มานานนะ ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเรียนโรงเรียนเดียวกัน ก็เรียกว่าสนิทสนมคุ้นเคยมาก พอเธอไปถึงบ้านของเพื่อน ก็ประหลาดใจนะเพราะว่าบ้านของเพื่อนนี่มัน โล่ง มี ข้าวของเครื่องใช้ไม่กี่อย่าง เฟอร์นิเจอร์ก็มีไม่กี่ชิ้นนะ เตียงก็ไม่มีนะเพราะว่าเธอนอนเสื่อ นอนกับพื้น โต๊ะเก้าอี้ก็ไม่มีเพราะเธอใช้ตั่ง นั่งกับพื้น เขียนหนังสืออ่านหนังสือ พอเธอเห็นแบบนี้เท่าเธอก็อุทานขึ้นมาเลยนะว่าเนี่ย บ้านของเธอทำไมมันว่างอย่างนี้ บ้านของฉันนี่ข้าวของเยอะแยะเต็มบ้านเลย น้ำเสียงของ นักธุรกิจคนนี้ มันบ่งบอกว่า เธอไม่ชอบนะ ความว่าง ของ บ้านหลังนั้น บ้าน ที่ดีมันก็ต้องมีของเยอะแยะเต็มบ้าน อันนี้จะว่าไปมันก็เป็น ทัศนคติของคนจำนวนไม่น้อยนะในปัจจุบัน ที่มองว่าความว่างเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การมีอะไรเยอะแยะเต็มบ้านเนี่ย หรือเต็มพื้นที่นี่มันดีกว่า อย่างหลายคนเนี่ยพอเห็นป่า ไม่มีผู้คนอาศัยไม่มีบ้าน เขาก็มองว่ามันเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า คำว่าว่างนี่ไม่ได้ว่างเฉยๆมันว่างเปล่า มีนัยยะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะดีก็ต้อง สร้างอะไรให้มันเต็มพื้นที่นะ อันนี้จะถึงจะเรียกว่า มีประโยชน์นะ รกร้างว่างเปล่านี่ไม่มีประโยชน์ ที่จริงความว่างนี่มัน มีประโยชน์นะ แต่คนมักจะมองข้าม อาจารย์พุทธทาสเนี่ยก็เคยพูดว่าเนี่ย เก้าอี้มีประโยชน์ต่อเมื่อมันว่าง เก้าอี้เนี่ยถ้าไม่ว่างนะ มันก็ใช้นั่งไม่ได้ หรือถ้าไม่ว่างนี่จะวางของอะไรก็ไม่ได้ เก้าอี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันว่างเพราะถ้าว่างแล้วก็ใช้นั่งได้ เช่นเดียวกันนะ บ้านเนี่ย ก็เพราะมันว่างนะ เราจึงไปอาศัยอยู่ได้ ถ้ามันมีของเต็มไปหมดนี่ เราจะ ไปอยู่ได้อย่างไรนะถึงอยู่ก็ อยู่ด้วยความอึดอัด ศาลาเนี่ยหอไตรเนี่ย มันมีประโยชน์เพราะมันว่าง เพราะมันว่างนี่คนก็เลยได้มาใช้สอย นั่งฟัง หรือว่า เดินจงกรมทำความเพียร ความว่างนี่มันมีประโยชน์นะ เพลงเนี่ย ถ้ามีแต่เสียงร้อง พรืดยาวเลยนะ มันก็ไม่เพราะ เวลาเราฟังนักร้องร้องเพลงเนี่ยนะ มันก็ต้องมีการเว้นจังหวะ เป็นช่วงว่าง ถ้าเว้นวรรคเว้นจังหวะ ให้ความว่างเนี่ย ปรากฏขึ้นในเสียงเพลงอย่างพอเหมาะพอสมมันก็เป็นเพลงที่ไพเราะขึ้นมา หนังสือเนี่ยถ้ามีแต่ตัวหนังสือ ยาวเป็นพืชเลยนะ มันก็ไม่น่าอ่าน มันต้องมีการเว้นวรรคหรือมีช่องว่างระหว่างประโยค สมัยก่อนนี่ หนังสือเนี่ยมันยาวเป็นพืชเลยนะ ไม่มีการเว้นวรรคเลย แต่ตอนหลังเนี่ยพอคนเราเริ่มรู้จักการเว้นวรรค คือให้มีช่องว่างระหว่างประโยค มันก็น่าอ่าน แต่ถ้านั้นไม่พอนะมันก็ต้องมีการเว้นย่อหน้าด้วย ถ้าไม่มีย่อหน้าหรือไม่มีช่องว่าง ก่อนที่จะถึงย่อหน้าเนี่ย หนังสือมันก็ไม่น่าอ่าน เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะสังเกตนะหนังสือของคนรุ่นใหม่นี่ มีการเว้นวรรคหรือเว้นช่องว่างนี่เยอะมาก บางที บรรทัดหนึ่งก็มีแค่ประโยคเดียว นะเขียนจบประโยคขึ้นบรรทัดใหม่เลย ไม่ได้เขียนยาวเป็นพืช ย่อหน้าก็มีเยอะ แต่ก่อนนี่กว่าจะมีย่อหน้านี่ ประโยคนี้ก็ยาวเป็น10 20 30บรรทัดเนี่ยถึงจะย่อหน้า เดี๋ยวนี้ 4-5 ประโยค 4-5 บรรทัดก็ย่อหน้าแล้ว เพราะว่ามันทำให้น่าอ่าน มันไม่ใช่แค่สิ่งของนะที่ มีประโยชน์เนี่ยเมื่อความว่างเกิดขึ้น ความว่างนี่มันยังเป็นสิ่งที่พึงประสงค์ด้วยนะ โดยเฉพาะ ถ้ามันโยงมาถึงเรื่องของใจเนี่ย ใจเราเนี่ยนะถ้ามัน เต็มไปด้วยความคิด มันก็ทำให้เครียดนะ หรือบางทีทำให้บ้าไปเลยก็ได้ที่เราไม่บ้าเนี่ย ที่เรานอนหลับได้เพราะว่า มันมีความว่างเกิดขึ้นในใจของเรา คือว่างจากความคิด นะ ใครถ้าหาว่าคิดเนี่ย เต็มหัวสมองเลย ก็คงแย่แน่ๆแต่คนที่วิกลจริตคนที่เป็นบ้านี่ ก็มักจะมีอาการแบบนั้นแหละคือคิดไม่หยุด หัวสมองจิตใจนี่ ไม่มี ภาวะที่ว่างจากความคิดเลย การที่ใจเราว่างจากความคิดเนี่ยนะ มันช่วยทำให้เราไม่เครียด มันช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลาย มันเป็นการพักของใจ ก็ทำให้เรานอนหลับ ยิ่งกว่านั้นเนี่ย เมื่อใจเนี่ยรู้จักว่างจากความคิดนะ มันก็ทำให้ พลอยว่างจากความทุกข์ด้วย เพราะความคิดหลายอย่างเนี่ย มันทำให้ เกิดความทุกข์ขึ้นมา หรือว่าทำให้เกิดอารมณ์ ที่เป็นอกุศล หรืออารมณ์ ที่ มันบีบคั้นใจ หรือว่าทำให้จิตใจรุ่มร้อนเช่นความโกรธความเกลียด หรือเกิดความรู้สึกหนักอกหนักใจเนี่ย ไอ้อารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะ มีความคิด บางอย่าง นะ ที่ก่อกลุ่มจิตใจของเรา แต่ถ้าใจเราเนี่ยนะว่างจากความคิดบ้าง ว่างจากอารมณ์บ้าง นะ มันก็ช่วยทำให้ ความทุกข์ไม่กุ้มรุมจิตใจเรามากไป มันช่วยทำให้เราเป็นผู้เป็นคนได้ หรือไม่ทำให้เราพบกับความสงบ นะความเย็นในจิตใจเลยก็ได้ แล้วก็ตามเวลาพูดว่าใจเราว่างจากความคิดเนี่ย คำว่าว่างนี่มันไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะ ในภาวะที่ว่างจากความคิด ว่างจากอารมณ์อกุศลหรือว่างจากความทุกข์เนี่ย มันเป็นเพราะใจเราเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ เต็มเปี่ยมอยู่ อันนั้นคือ ความรู้สึกตัว ถ้าใจเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกตัวหรือว่า มีสติ นะ เต็มจิตเต็มใจเนี่ยนะ มันก็ทำให้ ภาวะที่ว่างจากความคิด และอารมณ์หรือความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นได้ นั่นจะว่าไปเนี่ย ภาวะที่ว่างเนี่ยหรือความว่างในใจเนี่ย มันก็ มีความเต็มอยู่ในตัวด้วยเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลย ว่างจากความคิดว่างจากทุกข์เพราะว่า เปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกตัว ความว่างความเต็มเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้แยกกันเท่าไหร่นะ มันมีเรื่องเล่านะเกี่ยวกับ อาจารย์ ชาวอินเดียคนหนึ่งนะชื่ออาจารย์วิษณุ มีลูกศิษย์หลายคนนะ แต่ว่ามีศิษย์สองคนที่เป็นศิษย์อาวุโส คนหนึ่งชื่อกฤษณะอีกคนหนึ่งชื่อจิต วันอาจารย์วิษณุนี่ก็อยากจะทดสอบสติปัญญาของ ศิษย์สองคนเนี่ย ก็เลยชี้ให้ดู กุฏิสองหลังที่ อยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่ เป็นกุฏิว่างๆ แล้วก็มอบเงินคนละ1 รูปีให้กับ ศิษย์สองคนเนี่ยแล้วก็สั่งว่าเนี่ย ทำยังไงก็ได้นะ เพื่อให้ กุฏิ ของเธอเนี่ยนะมันเต็ม แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย อาจารย์เนี่ยจะมาดูผลงาน ตอนนั้นก็บ่ายแล้วนะกฤษณะนี่พอได้เงินเนี่ย ก็รีบไปที่ตลาดเลย แต่ว่า1 รูปีเนี่ย มันก็ซื้ออะไรไม่ได้มากหรอก แล้วทำไงนะจะให้ห้องเนี่ยของตัวมันเต็ม ก็นึกขึ้นมาได้นะ พบทางออกแล้ว ก็ไปหาคนเก็บขยะ แล้วก็เจรจานะ ขอซื้อขยะ ด้วยเงิน1 รูปี คนเก็บขยะนี่ยินดีอยู่แล้วนะ ให้ไปเลยนะ ขยะเท่าไหร่ก็ได้เอาไปเลย โอ้กฤษณะนี่ก็ ขนขยะเนี่ย ไปใส่นะ ในห้องของตัวเนี่ย จนเต็มเลย เสร็จก่อนค่ำนะ ภูมิใจที่ทำสำเร็จ ส่วนจิตเนี่ย พอได้โจทย์มา แกก็นั่งสมาธินะ นั่งสมาธิพักใหญ่ก็ เดินไปที่ตลาด ไม่ได้วิ่งไม่ได้เร่งรีบเหมือนกับกฤษณะ ก็ซื้อ ประทีปซื้อธูป แล้วก็ไม้ขีดไฟนะ1 รูปีนี่มันพอเลย พอกลับไปห้องตัวเนี่ย นะ ใกล้ๆค่ำเนี่ย แกก็จุดนะ จุดประทีปจุดธูป สักพักเนี่ยนะห้อง ของจิตมันก็ มีแสงสว่างเต็มห้องเลย แล้วกลิ่นมะลิกลิ่นแก่นจันทร์นี่ก็อบอวลไปทั่วทั้งห้อง พอตกค่ำเนี่ยอาจารย์ก็มาตรวจดูผลงาน ไปที่ กุฏิของกฤษณะก่อน พอเปิดประตูเท่านั้นมาก็ชะงักเลยนะผงะเลย เพราะกลิ่นขยะมันแรงมาก มันจะไม่แรงได้ไงนะขยะทั้งนั้นเลยในห้องเต็มห้องไปหมดเลย ในทางตรงข้ามเนี่ยพออาจารย์ไปเปิดห้องของจิตเนี่ย เห็นแสงสว่าง สาดส่องเต็มห้องแล้วก็อบอวลไปด้วยกลิ่นมะลิกลิ่นแก่นจันทร์ แกก็ยิ้มเลย เรื่องนี้ก็ชี้เห็นนะว่าศิษย์คนไหนที่มีสติปัญญามากกว่ากัน และขณะเดียวกันก็ชี้เห็นนะว่า เวลาพูดถึงคำว่าเต็มเนี่ย กุฏิที่มี ของเต็มเนี่ย เต็มมันมีสองอย่างนะ เต็มแบบ กุฏิของกฤษณะนะ กุฏิของจิตนี่ก็เต็มเหมือนกันนะ แต่มันเต็ม ท่ามกลางความว่างนะ ห้องนี้ก็โล่งว่าง แต่ว่าเต็มไปด้วยแสงสว่างแล้วก็ อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมนะ และในความว่างเนี่ยมันก็มีความเต็มนะ อันนี้ เป็นสิ่งที่สะท้อนมาจากเนี่ย กุฏิของ จิตเนี่ย ในความว่าง กุฏิที่ว่างนี่มันก็เต็ม ไปด้วยแสงสว่างแล้วกลิ่นหอม จิตที่ว่างจากความคิดเนี่ยจิตที่ว่างจากความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ มันเป็นจิตที่ เปลี่ยนไปด้วยสติหรือเปลี่ยนด้วยความรู้สึกตัว เวลาเราภาวนา เดินจงกรมสร้างจังหวะ มันจะมี บ่อยครั้งที่จิตของเราเนี่ยมันว่างจากความคิด แต่ตอนนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าจิตเราไม่มีอะไรเลยนะ มันมีความรู้สึกตัว ไม่มีความคิดก็จริงแต่มีความรู้สึกนะ หรือว่าความรู้สึกตัวรู้สึกถึงกายที่เคลื่อนไหว และที่รู้สึกถึงกายที่เคลื่อนไหวเพราะว่ามันมีความรู้สึกตัว ในความว่างก็มีความเต็ม และในความเต็มมันก็มีความว่างนะ ในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยทึบตันเนี่ย มันก็ มีความว่างอยู่นะ พระพุทธเจ้าเนี่ย เคยตรัสสอนว่าเนี่ยให้มองโลก โดยความเป็นของว่าง โลกในที่นี้ก็หมายถึงทุกสิ่งนั้นนะ รวมทั้งก้อนหินรวมทั้ง เสาเรือน ก้อนหินเนี่ยมันก็ ทึบตันนะ แต่ว่าในความทึบตันหรือในความเต็มเนี่ยมันก็ว่าง ว่างอะไรว่างเปล่า จากความหมายแห่งตัวตน หรือว่างจากตัวตน ก็คือเป็นอนัตตา ว่างเปล่าจากตัวตน ไม่มีตัวตน หรือบางทีท่านก็ใช้ว่าว่างเปล่าจากความแห่งตัวตน คือว่างจากคุณสมบัติ ของตัวตน คุณสมบัติของตัวตนคืออะไรคือมันเที่ยง นะ มันไม่แปรเปลี่ยน มันไม่เสื่อมสลาย ควบคุมบังคับบัญชาได้ แต่ว่าทุกสิ่งเนี่ยแม้กระทั่งก้อนหินเนี่ยรวมถึงก้อนหินด้วยเนี่ยมันก็ ว่างเปล่าจากตัวตน มันแปรเปลี่ยนมันเสื่อมสลาย มันไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครอันนี้เราว่างเปล่าจากความแห่งตัวตน หรือบางทีเราก็เรียกสั้นๆว่า ไม่มีตัวตนหรือว่างจากตัวตน ว่างจากตัวกูของกู ในสิ่งที่เต็มทึบตันนี่มันก็ มีความว่างอยู่นะ นี่ถ้าเรารู้จักมองนะ โลกโดยความเป็นของว่างเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในสิ่งที่มัน จับต้องได้ มีน้ำหนักทึบตันนี่ มันก็ ล้วนแต่เป็นของว่างล้วนแต่เป็นความว่าง ที่กลับมาที่ใจของเราเนี่ยใจเราที่ จะว่างจากความคิดได้เนี่ย ก็เพราะมันมีความรู้สึกตัว แล้วเพราะความรู้สึกตัวเนี่ย มันทำให้การวางความคิด ออกจากใจเนี่ยเป็นไปได้ อย่างผู้อย่างนี้คือว่า ใจเราว่างจากความคิดได้เพราะเรารู้จักวาง จะว่างได้เนี่ยต้องรู้จักวาง ก็เหมือนกับมือเราเนี่ยมือเราจะว่างได้เนี่ยเราต้อง วางของ จากมือ ถ้ามือเราไม่วางของ มันจะว่างได้อย่างไร ความว่างเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เพราะการวาง จิตเราว่างจากความคิดได้เนี่ยเพราะ การวางความคิด หรือไม่ยึดความคิดเอาไว้ และที่วางความคิดได้เพราะมีความรู้สึกตัว แต่ที่ไม่วางเพราะความหลงความไม่รู้สึกตัว ถ้าเราอยากให้ใจของเราเนี่ยว่างจากความคิดหรือว่างจากความทุกข์ มันก็ต้องรู้จักวาง ความทุกข์หรือว่า ความคิดและอารมณ์ที่มัน ทำให้จิตใจเป็นทุกข์ขึ้นมา และจะวาง ความคิดและอารมณ์เหล่านั้นได้เนี่ยมันก็ต้องมีความรู้สึกตัว เพราะถ้าไม่รู้สึกตัวมันก็จะยึด อย่าง แน่นหนาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น นั่นว่างกับวางเนี่ยมัน สัมพันธ์กันมากเลยนะ เป็นเพราะรู้จักวางนะ จิตเนี่ย จึงว่าง ว่างจากความคิดว่างจากอารมณ์ว่างจากความทุกข์ และในเวลาเดียวกันเนี่ยพอรู้จักวางเนี่ยนะ มันจึงเห็นความว่างด้วยนะ มันไม่ใช่ทำให้จิตนี่ว่างจากความคิดแต่มันเห็นความว่าง เห็นความว่างหรือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ของความคิดและอารมณ์ ถ้าจิตเนี่ยมันหลงมันเข้าไปยึด มันก็จะสำคัญมั่นหมายว่าเนี่ย ไอ้ความคิดและอารมณ์นั้นน่ะ เป็นตัวกูของกูนะ อันนี้เป็นธรรมดาเลยนะเวลามีความคิดเวลามีอารมณ์ใดเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเข้าไปยึด ว่าเนี่ยคือกูนี่ของกู กูเป็นผู้คิดกูเป็นผู้โศกกูเป็นผู้เศร้า หรือความคิดของกูความโศกของกูความเศร้าของกู เกิดตัวกูนะ ผู้โศกผู้เศร้านะผู้ทุกข์ขึ้นมา แต่พอ วาง สิ่งเหล่านี้ลงไป มันก็จะเห็นว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพราะตอนที่วางเนี่ยนะ มันเป็นการวางด้วยสติ และสติก็ทำให้เห็น สิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริงไม่เข้าไปเป็น ถ้าเห็นเมื่อไหร่นะ มันก็ไม่เข้าไปเป็น ไม่เข้าไปยึด และถ้าเห็นเนี่ย จริงๆก็จะรู้ว่า ไอ้ความคิดและอารมณ์เหล่านั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่เพราะความหลงเพราะความไม่มีสติเพราะความไม่รู้สึกตัวเนี่ยจึงเข้าไปยึด ว่าเป็นเราเป็นของเรา งั้นการวางเนี่ยนะ วางด้วยสติเนี่ย มันทำให้เห็นถึงความว่างของ ธรรมารมณ์ที่มันผุดขึ้นมาในใจ จึงพูดได้ว่าเนี่ยว่าง กับวางเนี่ยมันใกล้ชิดกันมาก ถ้าเรารู้จักวาง ใจเราก็จะว่างจากความคิดและอารมณ์ได้ ถ้าถึงเวลาที่จะคิดนะมันก็คิดได้เหมือนกันแต่คิดโดยไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าไม่มีสติมันก็วางไม่ได้ เมื่อวางไม่ได้เนี่ยมันก็จะไปหลงยึดว่าเป็นกูเป็นของกูอยู่ร่ำไป ทีแรกเราวางด้วยสตินะ ไม่ใช่แค่ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ แต่รวมถึง สิ่งอื่นที่ กระทบ นะตาหูจมูกลิ้นกายของเราด้วย ก็คือวางรูปนะเมื่อมันกระทบตาวางเสียงเมื่อมันกระทบหู นะเสียงโทรศัพท์เสียงหมาเห่ามากระทบหู ใจไม่ยึด มันดังก็ดังไปแต่ไม่ยึดคือวาง อันนี้เราสักแต่ได้ยินรูปก็เหมือนกันเห็น แต่ก็วางเมื่อมีสติ เรียกว่าสักแต่ว่าเห็น เสียงมากระทบ มีสติรู้ก็สักแต่ว่าได้ยิน ไม่รวมถึงเวลามีอะไรมากระทบกายเกิดเวทนาทุกขเวทนา มันเกิดขึ้นก็ไม่ยึดมันนะวางมันได้ ปวดก็ปวดแต่กายนะแต่ว่าใจไม่ปวดด้วยเพราะไม่ได้ไปยึด มันก็เป็นการวางแบบหนึ่งนะ สติเนี่ยมันช่วยทำให้เรา วาง นะ สิ่งที่มากระทบ ไม่ว่าจากภายนอกหรือ ภายในก็ตาม แต่ต่อไปเนี่ยพอมีสติเห็น อาการ ของ ความคิดและอารมณ์บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็น ถึงความจริงว่าพวกนี้มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ปัญญาค่อยเกิดขึ้น แล้วก็เห็นว่าเนี่ยจริงแล้วเนี่ย กายก็ดี ใจก็ดีรูปก็ดีนามก็ดี มันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ก่อนนี่ไม่มีสติก็ไปยึดว่ามีตัวมีตนกายเป็นของเรา กายเป็นตนกายเป็นของตนใจก็เหมือนกัน แต่พอมีสติเห็น มันเรื่อยๆเนี่ย ปัญญาก็เกิด แล้วปัญญาก็ทำให้การวางเนี่ย เกิดขึ้นได้ อย่าง ยั่งยืนมากขึ้น งั้นการวางเนี่ยใหม่ๆเราก็วางด้วยสติ แต่ต่อไปเราก็สามารถจะวางได้ด้วยปัญญา และพอวางด้วยปัญญาแล้วเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่ รูปธรรมนะ และทางนามธรรมก็วางได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับ สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นนะมันก็ไม่ทุกข์แล้วล่ะ มันก็ทำให้ว่างจากความทุกข์นะไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะ แต่ว่างอย่างนะ ยั่งยืนเลย เรียกว่า หมดทุกข์สิ้นทุกข์ไปได้ ดังการ การวางเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะ ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงความว่างได้ ไม่ใช่เพียงแค่ว่างจากความทุกข์นะ แต่รวมไปถึงการที่เข้าถึงความว่าง ที่ปราศจากตัวตนนะของสรรพสิ่ง ที่ทำให้ไม่มีการยึดมั่นถือมั่น อันเป็น เหตุแห่งทุกข์ได้ต่อไป อย่างนี้พูดเท่านี้นะ